สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนกันเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ JK โนแนะนำให้ชมกับ อนุสาวรีย์สุนทรภู่แหลมแม่พิมพ์บ้านก่ำนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะทุกท่านพื้นที่ขนาด 197 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตรค่ะ รีโนเวททาสีนิดหน่อยก็สวยพร้อมอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับพื้นที่ที่กว้างขวางมากๆค่ะทุกท่าน ห่างจากแหลมแม่พิมพ์บ้านก่ำนะคะ และทะเลประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก 2 ห้องโถงขนาดใหญ่ มีพื้นที่เหลือๆรอบตัวบ้านนะคะ ราคา 2,890,000 บาทค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามหรือนัดชมพื้นที่ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ เบอร์โทรผู้ขายที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะสำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ